สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคม ณ อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม นายพงษ์พร พรามเสน่ห์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม โดยครั้งนี้พระพรหมเมธีโฆษกมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยนายพงษ์พร พรามเสน่ห์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายประดับโพธิการจนวัฒน์ โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมชี้แจงการประชุม ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นการพิจารณาระเบียบวาระปกติ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ท่าน พงพร รามเสน่ห์ นะครับก็ได้เข้าไปถวายสักการะ แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ต่อจากนั้นก็ท่านพนมสรศิลป์นะครับซึ่ง ท่านไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าไปถวายสักการะ นะครับลาต่อมหาเถรสมาคมด้วยในวันนี้ นะครับแล้วก็ได้มีการประชุม มหาเถรสมาคมไปตามระเบียบวาระปกตินะครับก็คือเรื่องของการปกครอง การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องของการสาธารณูปการต่างๆนะครับ แล้วก็ในวันนี้ ก็มีโฆษกมหาเถรสมาคมคือพระเดชพระคุณ พระพรหมเมธีนะครับก็ได้โปรดเมตตามานั่งร่วมที่จะพูดคุยเรื่องข้อมูลต่างๆที่มหาเถรสมาคมได้ประชุมไปในวันนี้ด้วย และก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ ท่านเลขาธิการมหาเถรสมาคมท่านใหม่คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านพันตำรวจโท พงพร พรามเสน่ห์นะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการมหาเถรสมาคมก็จะได้มาร่วมพูดคุยในเรื่อง ข่าวหรือข้อมูลต่างๆที่พี่ๆน้องๆสนใจด้วยนะครับ
ทั้งนี้พระพรหมเมธีโฆษกมหาเถรสมาคมได้กล่าวถึงว่าด้วยกฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้ายและการยุบเลิกวัดการขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมาและการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าด้วยหมวดสำคัญคือหมวดหนึ่งการสร้างวัด ซึ่งไม่เป็นที่กังวลใจของการสร้างวัดของผู้มีจิตศรัทธาที่ประสงค์สร้างได้แม้มีพื้นที่ไม่ถึงหกไร่ หากแต่ต้องแจ้งเหตุผลประกอบการขอสร้างวัด นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติต่ออายุการทำงานพระธรรมเสนานุวัตรรองเจ้าคณะภาคห้าออกไปอีกสามปี
แจ้งให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบว่าเรามีกฎกระทรวง ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตอนที่ สิบสอง ก พูดถึงเรื่องกฎกระทรวงที่เราเคยเรียกร้องกันมาอยู่เสมอว่าการสร้างวัดน่ะ เรากำหนดพื้นที่ที่จะสร้างที่ที่ดินต้องหกไร่ขึ้นไป แล้วทางคณะสงฆ์ก็มีความลำบากใจบางที่บางแห่งหรือบางชุมชน ไม่สามารถที่จะหาที่หกไร่ได้แต่ว่าเป็นความจำเป็นเป็นความเจริญหรือเป็นความต้องการของชุมชนนั้นๆและที่มันราคาแพงบางแห่ง ก็จำเป็นอยากจะขอผ่อนผันแต่ติดด้วยที่ว่าเรามีกฎกระทรวง ที่ฉบับที่ห้าที่กำหนดในการ กำหนดพื้นที่เอาไว้ บัดนี้ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศในกฎกระทรวงฉบับใหม่ที่ว่ามีการอยู่หกการไอ้เจ็ดการเจ็ดการก็คือว่ากฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้ายการยุบเลิกวัดการขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมาและการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา เจ็ดการเนี่ยก็รวมไว้ในเป็นกฎกระทรวงไม่ได้เรียกว่าฉบับไหนแต่เป็นรวมทั้งคือยุบยุบกฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งและก็ฉบับที่ห้า แต่ในกฎกระทรวงฉบับที่ออกใหม่เนี่ย มีสาระสำคัญที่เราเรียกร้องกันมาอยู่เสมอๆก็คือ ในข้อที่ในหมวดที่หนึ่งการสร้างวัด การสร้างวัดมีหลักเกณฑ์ในการที่จะกำหนด ไว้หกข้อ ในหกข้อเนี่ยมีข้อที่หนึ่งที่เป็นข้อสำคัญคือที่ดินที่ใช้เป็นสถานที่สร้างวัดนั้นต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่าหกไร่ หมายความว่ากำหนดหกไร่แต่ว่า เราเรียกร้องอยากจะให้ลดกว่านั้นต่ำกว่านั้น ก็มีในย่อหน้าที่สอง ในกรณีที่มีความจำเป็นตามสภาพแห่งท้องที่ผู้ขออนุญาตสร้างวัดจะขอยกเว้นหลักเกณฑ์ตามในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามและวงเล็บห้าก็ได้ โดยต้องระบุเหตุผลความจำเป็นและประโยชน์ที่ประชาชนในท้องถิ่นจะได้รับจากการสร้างวัดนั้นประกอบไว้ กับคำขอสร้างวัดด้วยเนี่ยสาระสำคัญก็คืออยู่ในย่อหน้าเนี่ย คือหมายความเปิด โอกาสให้ ท้องถิ่นบางแห่งที่ไม่มีที่ดินถึงหกไร่ก็สามารถที่จะขอสร้างวัดได้ ก็คือแล้วแต่ต่อความจำเป็นในท้องถิ่นนั้นๆในเรื่องนี้ก็ สุดแต่ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติโดยผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจะได้นำเสนอมหาเถรสมาคมโดยผ่านทางท่านเลขาธิการมหาเถรสมาคมว่าสมควรที่จะให้สร้างวัดได้หรือไม่อย่างไร พอสร้างวัดแล้วเราก็มีตั้งวัดตั้งวัดแล้วถึงจะเป็นวัดโดยเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ก็จะอาจจะเป็นเป็นความ ทำความสะดวกใจและทำความสบายใจให้กับคณะสงฆ์ ทั้งประเทศ เพราะเราเรียกร้องกันมานานมาก แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขกฎกระทรวงนี้ได้ เพราะออกมาแล้ว คือกฎหมายที่ออกมาแล้วก็จะต้องคงไว้ แต่บัดนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้ ประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่นี้ ยกเลิกฉบับที่หนึ่งและฉบับที่ห้า ก็เป็นอันว่า ทำความสะดวกสบายให้กับทางคณะสงฆ์ และก็เป็นความอึดอัดใจที่ ตกทอดกันมานาน นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่การปกครองคณะสงฆ์ ในภาคห้า ท่านเจ้าคุณพรหมโมรีท่านเป็นเจ้าคณะภาค และท่านเจ้าคุณ ธรรม มเสนานุวัฒน์ท่านเป็นรองเจ้าคณะภาค ครบอายุเกษียณราชการอายุ แปดสิบ วันนี้ทางท่านเจ้าคณะใหญ่ ก็เสนอขอต่ออายุอีกสามได้อีกสามปี การต่ออายุนี้ก็ ที่มีพระเถระที่ท่านมีอายุ แปดสิบ แล้ว แต่ว่ายังมี ความสามารถและยังมีกำลังมีตลอดถึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปได้อีก สาม ปี คือต่อได้ครั้งเดียว ในวันนี้ก็เสนอขออนุมัติที่ประชุมมหาสมาคม ที่ประชุมก็อนุมัติให้พระธรรมเสนานุวัตรเป็นรองเจ้าคณะภาคห้าได้อีก สาม ปี
ด้านนายพงษ์พรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะเลขาธิการมหาเถรสมาคม
พระ ที่เป็นผู้ปกครอง ในพื้นที่ก็คือเจ้าคณะอำเภอ ได้สั่งแล้ว นะครับ
ซึ่งเข้ารับตำแหน่งตามคำสั่งของรัฐบาล
ในส่วนนี้ในทางสงฆ์เนี่ย ก็ต้องไปดูกฎ
ได้ชี้แจงการทำงานกับสื่อมวลชนในประเด็นต่างๆ
หรือมติของมหาเถร นะครับว่าเป็นการละเมิด
โดยเน้นย้ำว่าเข้ามาเพื่อทำนุบำรุงและรักษาพุทธศาสนา
คำสั่งที่จะเป็นผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
ด้วยการทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมา
ในทางบ้านเมือง นะครับก็ว่ากันไปตามกฎหมายบ้านเมือง
ส่วนกรณีของวัดพระธรรมกาย
นะครับ
ตนได้ส่งหนังสือชี้แจงไปอีกครั้ง
ต้องแยกกันนะครับ ได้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 ชี้เป็นแนวทางแล้วขอตอบเป็นกลางๆนะครับ
ห้ามพระสงฆ์เข้ามาร่วมชุมนุมที่วัดพระธรรมกาย
ขอบคุณครับ
ส่วนเรื่องของพรบสงฆ์หรือมีกระแสว่าตนเข้ามาเพื่อแก้ไขพรบสงฆ์มาดูเรื่องภาษีหรือทรัพย์สินของวัดนั้น ยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่าไม่มีคำสั่งนี้จากบ้านเมืองแต่อย่างใด
เมื่อวานนั้นท่านก็ฝากแต่ฝากเป็นแบบแบบนี้ครับแบบนามธรรมก็คือการช่วยกันดูแลพระศาสนาครับ
ท่านเห็นว่าควรจะมีอะไรที่พศควรจะขับเคลื่อนก่อนและหลังบ้างครับ
สิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนนะครับเป็น ขออนุญาตเป็นนามธรรมนะครับ
ครับ
เพราะมันคุมได้ทุกอย่างก็คือทำนุบำรุง และรักษาพระศาสนาคือพระพุทธศาสนาครับ
เหมือนเป็นภาพรวมอะครับท่าน แต่ว่ามีอะไรที่ควรจะขับเคลื่อนก่อนให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของท่านนี่ท่านจะมุ่งไปที่ปทุมแน่เลยใช่ไหมครับหรือไงครับ
หน้ายังไงบ้างครับผอ
ความคืบหน้านี่
ในส่วนนี้ การบังคับใช้กฎหมายเป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับ ในการที่เราจะทำในสำนักงานพุทธศาสนาก็คือ อำนวยความสะดวกตามหน้าที่ของเรา นะครับ เพราะงานของเรา เป็นผู้สนับสนุนพระศาสนาและคณะสงฆ์ครับ ครับ
ท่านอยากจะให้คณะสงฆ์ร่วมมืออย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับกรณีวัดพระธรรมกายครับท่าน
ตอนนี้คณะสงฆ์ท่านท่านท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วครับ
เหมือนเหมือนทาง ดี เอส ไอ มองว่าการการที่ได้ท่านมาเป็นผอ.สำนักพุทธคนใหม่เนี่ยจะทำให้งานง่ายขึ้นในการดำเนินการตรงนี้เป็นอย่างนั้นไหมครับ หรือว่ายังไงท่านมอง
เครื่องแบบที่กับผมใส่ไม่ใช่เครื่องแบบ ดี เอส ไอ แล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ใช่ ดี เอส ไอ และสิ่งที่กับผมได้ทำก่อนหน้านี้ก็ทำแบบตรงไปตรงมานะครับท่านก็จะเคยเห็นตอนที่ไปเจรจา วันนั้นผมยังเป็น ดี เอส ไอ ผมก็ทำแบบตรงไปตรงมาต้องการให้ประสบความสำเร็จแต่เมื่อมันเป็นอย่างนั้นมันก็มีวันนี้มานะครับก็ช่วยกันดูแลกันต่อวันนี้ผมก็มาทำหน้าที่ในลักษณะเป็นกลางๆและทำตามที่อย่างที่กราบเรียนไว้ว่าทำนุบำรุงแต่เรื่องนี้ก็คือการรักษาพระศาสนาอันนี้เป็นเรื่องนี้นะครับ
มองว่าในวันนั้นที่สวมหมวก ดี เอส ไอ อยู่ เกิดปัญหาขึ้นจริงไหมครับว่าในการประสานงานกับสำนักพุทธเองในตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยต้องปรับแก้อะไรยังไงบ้างครับ
สำนักพุทธให้ความร่วมมือด้วยดีตลอดครับแต่ว่าบางอย่างเมื่อ ความต้องการมันยังไม่ตรงกันก็พยายามปรับแก้ครับตอนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำที่นู่นเพื่อที่จะให้ความร่วมมือกับทางฝ่าย บ้านเมืองนะครับหกคนเลยหกนายเลยประจำเลยครับ ในส่วนการไม่ออกมาชุมนุมเนี่ย ท่าน ผู้อำนวยการเดิมคือท่านพนมเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งไปยัง จังหวัด ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วทางกับผมมาเนี่ยก็ได้ทำหนังสือย้ำการปฏิบัตินั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระที่เป็นผู้ปกครองในพื้นที่ก็คือเจ้าคณะอำเภอ
ครับ อำเภอครับ
ได้สั่งแล้วนะครับ ในส่วนนี้ในทางสงฆ์เนี่ย ก็ต้องไปดูกฎหรือมติของมหาเถรนะครับว่าเป็นการละเมิดคำสั่งที่จะเป็นผิดพระธรรมวินัยหรือไม่ ในทางบ้านเมืองนะครับก็ว่ากันไปตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับต้องแยกกันนะครับได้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 ชี้เป็นสองทางแล้วขอตอบเป็นกลางๆนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
การที่รัฐบาลส่งผอมาดูสำนักพุทธว่าผอมาดูในเรื่องของการเก็บภาษีมาก่อน ตรงนี้ จะมีการมาดูเรื่องของการเก็บภาษีพระหรือวัดมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียนะครับ ตอนนี้ผออยากจะชี้แจงยังไงครับว่าจะเข้ามาดูเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็จะมีความชัดเจนยังไงให้ให้ให้คณะสงฆ์ได้เกิดความสบายใจหรือความเข้าใจกันตรงนี้ครับ
กับผมกำลังนั่งอยู่กับพระคุณเจ้าชั้นผู้ใหญ่
ครับ
สิ่งที่กับผมพูดจะไม่มีการมุสา
ครับ
นะครับจะพูดแต่ความเป็นจริง เรื่องเมื่อกี้นี้ที่น้องพูดเนี่ย ไม่มีคำสั่งมาจากทางฝ่ายบ้านเมืองระดับสูงเลยครับ การปรับแก้พรบสงฆ์ให้ดีขึ้นเนี่ยมันมีร่างของมันอยู่แล้วขณะนี้อยู่ในกรรมธิชั้นกรรมาธิการแล้วนี่ครับ ในส่วนของกับผมมาไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเป็นลักษณะที่จะต้องมาจ้องเรื่องนั้นเลยนะครับไม่ได้รับนโยบายเรื่องนั้นมาเลยนะครับ ผู้แทนประชาชนก็คือวันนี้ในขณะนี้ก็คือสภานะครับตรงนี้เป็นเรื่องของสภานะครับนะฮะทางเราก็ไปส่งคนไปชี้แจงครับถ้ามีคำถามจากกรรมาธิการ
ก็คือตัวพรบก็จะมีการแก้ไขจริง แต่ว่ายังอยู่ในกระบวนการของสภาใช่ไหมครับ
เห็นว่ายังอยู่ในชั้นกรรมาธิการเราส่งคนไปครับ